กับผมนายธนพลสงวนตระกูล ผู้อำนวยการสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สองในนามตัวแทนเจ้าหน้าที่ของสำนักงานก่อสร้างชลประทานขนาดกลางที่สองกองพัฒนาแหล่งน้ำขนาดกลางกรมชลประทาน ขอขอบคุณกรมชลประทานที่ให้โอกาสในการทำงานเพื่อจัดหาแหล่งน้ำ ให้กับราษฎรเพื่อใช้ในการทำการเกษตร และการอุปโภคบริโภครวมทั้งเป็นส่วนหนึ่งในการสนองงานขับเคลื่อนการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อประโยชน์สุขของอาณาราษฎรของพระองค์ อย่างยั่งยืน ในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กรมชลประทานมีอายุครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการบริหารจัดการน้ำของประเทศ ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ได้โปรดประทานพรให้คณะผู้บริหารกรมทุกระดับข้าราชการลูกจ้างประจำพนักงานและเจ้าหน้าที่ทุกท่านของกรมชลประทานพร้อมทั้งครอบครัวได้มีพลังในการทำงานจัดหาแหล่งน้ำการบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนอย่างยั่งยืนตลอดไปขอบคุณครับ